ดอกสู่เหรียญค่ะ เพื่อนๆ สิยาพาเอามาฝากด้วยค่ะ หน้าบ้านค่ะ มื้อนี้แดดดีค่ะ ศิยภาก็ได้ ทั้งแดดทั้ง ทั้งมีก้อนเมฆเนาะค่ะเนาะ คือจั่งฝนสิตกแหน่กับปานนั้นค่ะ พอแดดมานกก็สิ ฮ้องจิบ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 ค่ะ ถ้าแดดดีนี่สวยงามสดชื่น เฮ็ดให้เรามีความหวังค่ะ ถ้าแดดมันดีเนาะค่ะ มันสดชื่นอีหลีเด้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกสู้เหรียญเด้อค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆหอมหอมค่ะ ทั้งไกลๆพุ่นกะ ดอกผักลับค่ะ ทางนี้กับผักลับเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะศิยภาเอาบรรยากาศ ช่วงแดดแดดดอกไม้ อยู่รอบบ้านมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เสียงผึ้งตอมดอกไม้ แดดกำลังออกค่ะ อากาศดี ดอกแพรอท งามบ่ค่ะ มื้อนี้แดดออกค่ะ